ศึกที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ให้ติดตามกันครับ
แล้วก็ขอบคุณไปยังอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ด้วยนะครับไฟเตอร์ไทยแลนด์ครับสอบถามได้ที่ทางแฟนเพจ Facebook ครับยกที่1ครับปืนกลกับยอดพจน์
เอาละครับคู่นี้ประเภทจังหวะฝีมือด้วยกันนะครับซ้ายของปืนกลนะครับกับซ้ายของยอดพจน์ครับเอาละครับชิงจังหวะออกกันซ้ายต่อซ้ายนะครับเรียกว่าความเก๋าเนี่ยทางด้านของยอดพจน์เนี่ยบางคน จะลืมไปแล้วนะครับว่าเอ๊ะนักมวยใหม่หรือเปล่าไม่ใหม่นะครับอันนี้ก็คือยอดพจน์นี่ชกมาตั้งแต่สมัยเพชรบุญชูชกอยู่ที่เวทีลุมพินีเก่าครับหยุดไปนานแต่กลับมาในภาคนี้ถือว่าร้อนแรงมาสะดุดเพียงไฟล่าสุดเท่านั้นครับ
ครับก็หายไปนานครับแต่ว่าดูแลร่างกายใช้ได้เลยครับกลับมาก็ยังสามารถ ขึ้นสู้กับนักชกรุ่นน้องได้เป็นอย่างดีครับมาดูครับวันนี้ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับศึกมวยวันศุกร์ช่วงที่2ครับไลฟ์สดทางเพจ Facebook มวยเด็ด789มวยไทย 2000 ครับแล้วก็ YouTube Channel ครับมวยเด็ด789มวยไทย 2000 และเพชรยินดีเอาครับปืนกลครับที่มาซ้ายวางแข้งซ้ายครับยอดพจน์นี่ยังไม่ตกใจเลยครับเก๋าเกมครับ ชกแบบรัดกุมครับไปเรื่อยๆครับดูครับที่หมัดขวาก่อนเลยครับเป็นมวยทางเดียวกันครับบังลี
จังหวะฝีมือด้วยกันนะครับก็ไม่มีใครกลัวใครอยู่แล้วนะครับชิงจังหวะแลกกันออกนะครับ มาดูกันว่าของใครจะแม่นกว่าใครจะเร็วกว่าครับ โดยเฉพาะทางด้านของปืนกลนี่มีหมัดมาเสริมนะครับในขณะที่ยอดพจน์เขาก็บอกว่าไฟนี้ก็เตรียมศอกไว้บวกไว้เสริมเหมือนกันเอาละครับใครจะพลาดโดนของใครแต่ว่าปล่อยตัวมายกแรกนี่โอ้โหทางด้านของปืนกลนี่เดินขยับเข้าหาเลยครับ
โอ้โหเตะผ่ามาขึ้นไปครับ แข้งขวาหน้าของยอดพจน์ครับ ลูกนี้นี่ไม่เจ็บแล้วก็แต่มันยั่วๆครับแม่ยั่วอารมณ์ยั่วโมโห ต้องมีสมาธิต้องอยู่ในเกมครับ เป็นกดขยับครับวางแข้งซ้ายติดบังครับ รูปร่างช่วงชกนี่ชัดเจนครับยอดพจน์นี่ลอยกว่าเยอะเลยครับ
เรียกว่ารูปร่างดีเหลือเกินนะครับพิกัด116ปอนด์เขาบอกว่า115นี่ก็ทำได้นะครับยอดพจน์
โอ้ 116ก็ยังไม่รู้จะชกกับใครเลยครับดูรูปร่างถ้าลงไป115นี่โอ้โห
ใช่ ในขณะที่ปืนกลเนี่ยก็บอกว่าต่ำสุดตอนนี้ก็เป็น116ปอนด์เนี่ยแหละครับ 16 17นี่เขาชกได้หมด
ครับ ครับเจ้าตัวบอกไฟนี้ก็บีบนิดๆครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับ116ปอนด์ ยังชิงจังหวะกันอยู่ครับบนเวทีครับยังไม่กล้าที่จะผลีผลามกันสักเท่าไหร่แล้วครับจังหวะนี้ลื่นครับยอดพจน์ จังหวะโดนถีบแล้วก็ตัวเองเสียหลักลื่นครับ
วันนี้ดูว่าปืนกลเนี่ยจะมาด้วยความมั่นใจเหลือเกินนะครับหวังที่จะแจ้งเกิดให้ได้นะครับแล้วก็ขยับเข้าไปแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่เพราะยอดพจน์นี่เขาเก๋าเกมจังหวะฝีมือดี เรียกว่าอาวุธมวยนี่ครบเครื่องทุกอย่างนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งศอกเนี่ยเขาออกมาแล้วออกได้สวยงามครับ
ครับปืนกลก็ค่อยๆเปิดเกมเดินเข้าหาอย่างช้าๆแหละครับ ถามไปก่อนวางแข้งซ้ายเอาเลยครับยอดพจน์เกี่ยวล้มได้ครับจังหวะนี้นี่แหละครับความเก่าครับ หมดยกแรกครับพักกันก่อนครู่เดียวครับพบกับดีเจน้องกิ๊กผ่านไปก็พอจะรู้พอจะเห็นแล้วครับว่าความเร็วของคู่ต่อสู้เป็นอย่างไรความหนักแรงเป็นอย่างไรครับที่เหลือก็คือความแข็งแกร่งครับยังไม่ได้วัดวงในกันครับ ยกนี้ยกที่2ครับว่ากันต่อครับปืนกลเริ่มขยับเดินเร็วกว่าเดิมครับ เริ่มเดินอย่าง ชัดเจนมากขึ้นครับทางด้านของปืนกลขณะที่ยอดพจน์นี่ยังคงตั้งรับครับแหมมีขยับเดินหาบ้าง พอบอกตั้งรับนี่เจ้าตัวเดินเลยครับทางด้านของยอดพจน์
ซ้ายด้วยกันนะครับแต่ว่าดูว่ายอดพจน์เนี่ยแข้งหน้านะครับตีนขวาเนี่ยทำงานได้ดีนะครับเอาเลยครับโอ้โหซ้ายเน้นๆเหมือนกันครับปืนกลขยับไปเรื่อยไม่มีตกใจทั้งคู่นะครับคู่นี้นี่โอ้เรียกว่าผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาอย่างโชคโชนด้วยกันครับ เอาละครับก็มาดูกันทางด้านของยอดพจน์นี่นะครับพยายามจะเกี่ยวโอ้โหแต่ว่ากระโดดหลบไปได้ครับทางด้านของปืนกล
อ้าว เกี่ยว ยกแรกโดนไปแล้วจำได้ครับยกนี้นี่เกี่ยวไม่ลงครับทางด้านของยอดพจน์ครับ นะครับหมัดหน้าก็แย่ๆกันอยู่ครับดูครับแข้งซ้ายมาจังหวะนี้ไม่ถึงครับยอดพจน์ แข้งขวาหน้าคนละแข้งครับมวยทางเดียวกันนี่แข้งหน้านี่ถือว่าสำคัญครับ
ใครชิงออกก่อนนะครับก็ได้เปรียบครับเอาละครับแต่ว่าทางเป็นทางด้านของปืนกลนะครับที่ว่าเดินขยับนะครับชวนทะเลาะครับเพราะว่าอายุอานามของยอดพจน์นี่ก็ปาเข้าไปเห็นบอกว่าวันที่ 20 นี้จะครบ 31 ปี
โอ้โห ก็
แต่ว่าสภาพร่างกายก็ถือว่ายังดีนะครับยังเก๋าเกมนะครับแล้วก็ชกกับนักชกรุ่นน้องๆได้อย่างสบายครับ
ปืนกลค่อยๆขยับแข้งขวาหน้าของยอดพจน์ครับปืนกลซ้ายคืนโอ้โหโดนซ้ายก้านคอครับแต่ว่าดีว่ายกแขนขึ้นมาบล็อกไว้ได้ทันครับปืนกล มาเริ่มจะเห็นความเร็วของทั้งคู่แล้วครับยกนี้ครับ
ใครที่มองว่าปืนกลนี่ประกบมาเนี่ยดูได้เปรียบดูใสนะครับแต่ว่าชกกันไปแล้วจนถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ได้เปรียบเลยนะครับเพราะว่ายอดพจน์นี่ก็ออกอาวุธโต้ตลอดแล้วก็ทำได้ดีแล้วก็มีลูกที่เด็ดที่ขาดลูกก้านคอแล้วก็ศอกนี่อันตรายครับจับตาดูดีๆนะครับทางด้านของยอดพจน์
ปืนกลก็พยายามจะชวนทะเลาะแหละครับ ขยับเปิดเกมก่อนครับ โอ้ยศอกขวาของยอดพจน์ครับแม่เกือบไปเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ เล่นทีเผลอเลยครับเอาครับปืนกลฮุกขวาแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับเอาคืน ยอดพจน์ถีบคืนครับ
คู่นี้อาจจะชิงจังหวะออกกันสวยงามนะครับเป็นมวยคลาสสิกด้วยกันทั้งคู่ครับฝีมือ ขยับเข้าไปเรื่อยแข้งซ้ายดูว่าทางด้านของยอดพจน์นี่ก็แก้เกมมาดีนะครับวันนี้นี่แข้งซ้ายของปืนกลเนี่ยยอดพจน์ก็จะเก็บได้เยอะครับ
สายปืนกลครับ ไปพับนอกครับบังไว้ได้ยอดพจน์ ดูมีหมัดหน้าครับยอดพจน์นี่มีหมัดหน้าคอยยาวอุ้ยศอกขวาครับแม่เกือบไปอีกแล้วครับหมดยกก่อนครับ นี่ครับ
เอาละครับ2ยกที่ผ่านมาพอเห็นทางกันแล้วนะครับการชกของคู่นี้นี่แหละครับยกนี้ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วครับปืนกลโอ้โห
โอ้ยหมัดขวา
มีหมัดฮุกขวาด้วยนะครับเรียกว่ามาครบเครื่องจริงๆ
โอ้โห น้ำกระจายเลยครับเป็นไปตามที่เจ้าตัวบอกครับก่อนขึ้นเวทีเจ้าตัวบอกว่าวันนี้มีหมัดมาด้วยครับ ดูวงในครับความแข็งแกร่ง พยายามจะศอกครับปืนกลแต่ว่าไม่ถนัดครับ
ยอดพจน์นี่รูปร่างดีนะครับทรงมวยดีครับสวยงามเอาละครับโอ้โห นึกว่าจะเตะตัดล่างนะครับแต่จิ้มซ้ายตรงๆ
แม่เก๋าจริงๆครับยอดพจน์
มาครับ
หลอกครับหลอกเหมือนทำทีว่าจะเตะครับแต่ว่าไม่เตะอุ้ยศอกซ้ายปืนกลโต้แข้งซ้ายคืนครับอุ้ยมาครับ 1-2 ยืนใกล้ๆเลยครับยอดพจน์นี่ไม่ตกใจนะครับ
ตกใจไม่ได้นะครับผ่านมาร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับถึงแม้ปืนกลนี่จะอดีตยอดมวย5สถาบันนะครับแต่ว่ามาเจอ ทางด้านของยอดพจน์นี่เหนื่อยนะครับวันนี้ไม่ใช่งานง่ายแน่
โอ้ยศอกมาเหมือนกันครับ
เพราะว่าออกอาวุธแลกกันนี่เรียกว่าทันกันเลยนะครับคู่นี้อาวุธที่ออกไปนี่ทันกันแล้วก็ยืนสู้กันใกล้ๆคลาสสิกจริงๆครับคู่นี้
ดูครับ ว่าเป็นมวยฝีมือที่ดูไม่เบื่อแล้วครับเพราะว่าออกอาวุธกันค่อนข้างเยอะแล้วครับแม้ว่าจะไม่มีใครเดินใส่กันนะครับไม่ได้เดินใส่กันแบบไฟแลบแต่ดูครับการออกอาวุธนี่น่าหวาดเสียวได้ลุ้นตลอดครับดูครับซ้ายกับซ้ายโอ้ยนี่ครับฟรีคิกลูกนี้ครับ แม่จังหวะของปืนกลทำได้ดีครับ
เอาละครับ ยอดพจน์ชักโมโหนะครับโดนซ้ายกินเปล่าเข้าไปนี่ต้องพยายามเบียดเข้าหามาแล้วครับตอนนี้มีศอกคอยดักอยู่ตลอดโอ้โหเอาแล้วครับโอ้สู้ครับไม่สนนะครับทางด้านปืนกลนี่ก็ฟันสู้เหมือนกัน
ไม่ยอมแล้วครับ ภาษามวยว่ามึงทีกูทีครับ เองมีศอกข้าก็มีศอกครับ ยอดพจน์ เริ่มที่จะขยับเปิดเกมบ้างครับแต่ว่ายัง แหม50-50 โอ้ศอกขวานำเข้าไปดูในครับจับในแหมพอวงในก็ทรงนี้เลยครับตั้งไว้ครับเพราะทั้งคู่นี่ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพครับ
เป็นมวยฝีมือนะครับชิงจังหวะสาดแข้งแลกกันแล้วก็ซ้ายต่อซ้ายนี่จะชกยากหน่อยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะชิงจังหวะออกได้ก่อนเอาละครับใครหลุดใครหลวมที่โดนทันทีโอ้โห
โอ้โหนี่ครับ
ดอกนี้
แม่คือจังหวะนี้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าปืนกลนี่ดูทรงดีกว่าครับว่าเตะแล้วทางด้านของยอดพจน์นี่เสียหลักด้วยครับแม้ว่ายอดพจน์จะเตะสวนคืนมาในจังหวะสุดท้ายนะครับเอาละครับ แม่สร้างความอึดอัดให้กับทั้งคู่แล้วครับเกมแบบนี้ครับต้องชกให้ละเอียดแล้วครับ
ยอดพจน์เองก็พยายามจะเบียดมั่งแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าโดนไปหลายดอกเหมือนกันไม่สนนะครับพยายามเอาคืนโอ้หักล้มไม่ล้มไม่ล้มครับเอาเลยครับตั้งไว้ได้นะครับทางด้านของปืนกล ยอดพจน์เอาแล้วครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่4ครับ
ของแท้ผลิตโดยบริษัทขายยาเพ่นภาคเท่านั้น มีจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ว่าข้างบนแม่งฮือฮาฮือฮากันนะ ไม่รู้ แล้วแดงก็ถอยก็เลย เมื่อกี้ กูมองว่ามันโดนอะไรวะ
ไปดูราคาก่อน
สนุกนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอก เรียกว่าใครมีอะไรนี่ก็งัดออกมาเลยนะครับยกนี้นะครับเชื่อว่าเกมการชกนี่จะชิงจังหวะออกแข้งเร้าใจกว่าใน3ยกที่ผ่านมาแน่นอนครับ
ทำอะไรวะ
วงในครับก่อได้แทงเข่าซ้ายครับยอดพจน์ครับ
ฝากไลฟ์สดหน่อยได้ไหม คนอยากได้ไลฟ์สด
เนี่ยพอวงนอกแข้งซ้าย
คู่เอก หลังเกม thank you
ความเร็วช้ากว่า ปืนกลก็นี่ต้องเปลี่ยนแผนมาวงในเลยครับเอาหมัดซ้ายของปืนกลครับสับได้ไม่ได้ครับคล่อมไปโอ้โหแล้วดูพลิกมาเหลี่ยมนี้ครับ หลังพิงเชือกไปเลยครับ
ตอนนี้ทางด้านของยอดพจน์นี่เดินเบียดนะครับต่อยหมัดสับศอกนะครับโอ้แต่วันนี้ปืนกลนี่มารัดกุมนะครับชกละเอียดเหลือเกินนะครับมีแข้งซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ไม่ประมาทนะครับกาดนี่ไม่ตกเลยนะครับเรียกว่าเอาแล้วครับนี่ลูกเหลี่ยมศอกพยายามนะครับทางด้านของยอดพจน์นี่ก็พยายามจะงัดศอกซ้ายนี่หลายครั้งแล้วนะครับเฉียวไปเฉียวมา
เดินครับยอดพจน์ครับ โอ้โหโดนหมัดขวามาครับ
อุ้ยอัปเปอร์คัตขวา แม่ไฟนี้ปืนกลหมัดต้องบอกว่ามาแบบครบเลยครับ ออกหมัดอัปเปอร์คัตสวยงามครับ น่ากลัวด้วยเอาละครับวงในดูครับยอดพจน์ แม่ไม่มีทางเลือกแล้วครับ ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพแต่ก็ต้องเอาวงในมาสู้แล้วครับด้วยรูปร่างที่ได้เปรียบครับ
เอาแตกแล้วครับโอ้โหปืนกลครับ แดงยาวเลยครับ
โอ้โหดูครับ
แหกโค้งไปแล้วครับคิ้วซ้ายครับ
ดูครับต้องดูครับว่าจะคุมอยู่ไม่อยู่ครับสถานการณ์แบบนี้ครับแม่บีบหัวใจครับ
ตอนนี้ยอดพจน์เองก็พยายามจะเร่งแล้วนะครับเห็นเลือดนะครับเดินเบียดเดินชนเห็นแผลแตกครับเห็นเลือดของปืนกลออกมานี่โอ้โห สร้างโอ้
โอ้ ยโอ้
ย
ย
นี่แหละครับ
โอ้โหโดนบวกศอกซ้ายครับนับเลยครับ
โดนบวก
แม่เดินเพลินๆครับ
ไปกระตุกหนวดเสือหรือเปล่าล่ะครับทำเขาแตกก่อนครับแล้วหลังจากนั้นครับโดนปืนกลเอาคืนครับ
โอ้โหนี่ครับจังหวะจะสับศอกครับโดนบวกมาตูมเดียวครับโดนนับเลยครับยอดพจน์
เรียกว่าเข้าเต็มๆนะครับพยายามจะไล่ขยี้นะครับเห็นทางด้านของปืนกลนี่แตก
เอาแล้วศอกมา
โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้มาดิครับใครจะอยู่ใครจะไปแลกศอกกันน่ากลัวนะครับตอนนี้
ดูครับ เอาครับแม่ปืนกล
เนี่ยเปลี่ยนแผนมาประชิดวงในครับมีศอกสั้นๆมีเข่าครับแต่ว่าโดนของปืนกลสวนมาครับยอดพจน์ครับโดนไปแล้วหนึ่งนับครับเดินเข้าหาต่อเลยครับ เดินแบบระวังด้วยครับเดี๋ยวโดนอีกครับ
แม่ ศอกยอดพจน์นี่คมครับเล่นปืนกลนี่เลือดสาดครับแต่ว่าศอกปืนกลนี่แม่นครับ หดหล่นเลยครับ แต่ว่าร่างกายนี่ถือว่าใช้ได้ครับบังลี
เอาแล้วครับ
31 ปีนี่โดนศอกเต็มๆยังขึ้นมาสู้ต่อได้ครับยอดพจน์ต้องชื่นชมครับ
เอาละครับนี่นะครับสู้ด้วยหัวใจจริงๆโอ้โหแล้วว่าพยายามแล้วนะครับยอดพจน์นี่พยายามจะตอนนี้ต้องเสี่ยงศอกอย่างเดียวแล้วนะครับแล้วครับเอาละครับปืนกลปืนกลปืนกลก็ไม่ประมาทโอ้ลูกนี้พลิกเหลี่ยมลงไปนี่สวยงามเหลือเกินครับ
โอ้โหชักจะลุกช้าเลยครับ1คนแตกครับส่วนอีก1คนโดนนับไปแล้วครับหมดยก4พักแป๊บเดียวครับ
Tiger711.com Tiger711.com ได้ครบได้ตังค์ได้เงิน ชวนเพื่อนเพื่อนได้มาเอาเงิน เพื่อนชวนเพื่อนได้ตังค์กันเพลินโอนเงิน
พยายามจะย้ำแผลเดิมแต่มาโดนบวกทีเดียวนี่หล่นให้กรรมการนับ8เลยครับเอาเลยครับ
แต่ว่าร่างกายดีมากบางทีขึ้นมาสู้ได้ครับ วัย31 ปีของยอดพจน์อันนี้ต้องชื่นชมเลยครับ
แล้วก็ไม่มีท้อนะครับยกถึงจะยกสุดท้ายนี่ก็ต้องพยายามเดินเลยครับตอนนี้เพราะว่าทางด้านของปืนกลนี่เวลาโดนเข้าไปก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกัน
เอาละครับยกนี้นี่ยอดพจน์นี่เปิดไพ่ใบสุดท้ายครับแข้งซ้ายปืนกลนี่ไม่ปะทะแล้วครับ ไม่เสี่ยงครับ เสี่ยงไปแล้วไม่คุ้มแล้วครับไปยืนบวกยืนแรกนี่ มีโอกาส ลงเปลได้เหมือนกันครับดูครับปืนกลนี่ตีชึ่งแล้วครับตีกันเชียงครับ อาศัยเก็บการบังโต้แล้วครับ
วันนี้ก็จะคว้าชัยได้2รายติดหรือเปล่านะครับต่อสู่รัฐนะครับหลังจากที่ดอกไม้ป่าก็ชนะไปคนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไฟนี้นี่ดูว่ามาถึงตอนนี้นะครับ ดูว่าทางด้านปืนกลนี่จะเริ่มมั่นใจแล้วนะครับคุมเกมไม่ปะทะไม่มั่วนะครับ นี่ครับขยับหลอกล่อ ยอดพจน์เองก็ไม่สนนะครับเวลายังเหลือนะครับอีก2 นาทีนะครับให้ยอดพจน์นี่ได้ลุ้นก็พยายามเบียดต่อยหมัดฟันศอกเข้าไปครับ
ปืนกลไม่เดินแล้วครับถอยคุมเกมยอดพจน์นี่พยายามหาจังหวะครับ แต่ว่า โอ้ยนี่ครับศอกซ้ายครับปั้มในหลอกเฉยๆครับให้อยู่ใกล้ๆระยะประชิดครับเพื่อที่จะหาจังหวะสับศอกได้ครับทางด้านของยอดพจน์ แหมต้องบอกว่าเล่ห์ เหลี่ยมนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ก็ทางเลือกสุดท้ายแล้วครับต้องต่อยหมัดสับศอกแล้วครับยอดพจน์ครับโดนนับด้วยนี่ครับศอกซ้ายมารัวๆศอกซ้ายมาโอ้โหดูครับ แหมไม่ใช่ทิ้งทั้งไหล่ครับบังทิ้งทั้งตัวเลยครับ
ทิ้งทั้งตัวนะครับข่าวว่าโดนทีเดียวนี่หงายหลังเลยแต่ว่าไม่โดนก็ตัวเองก็เสียหลักเหมือนกันครับมาแล้วครับตอนนี้ ในช่วงโค้งสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายนะครับปืนกลเองดูจะมั่นใจเหลือเกินตอนนี้ดูนี่แหละครับซ้ายคอยสกัดเอาไว้ไม่มั่ว โอ้โหยอดพจน์ไม่สน <laughs> โอกาโดดสับศอกเลยนะครับ
นี่ครับ
เอาเลยครับพยายามเรียกว่าสู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ
โอ้โหปืนกลวันนี้ถ้าผ่านได้ก็ต้องบอกว่าแจ้งเกิดครับแต่ว่าเจ็บตัวพอสมควรแล้วครับดูจากรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นนะครับ
หรือว่าพิกัด
กระโดดเตะสองชั้นครับยอดพจน์
116 17เนี่ยยังมีคู่ชกอีกเยอะนะครับทางด้านของปืนกล ในสายในศึกของเพชรยินดีนะครับหรือว่าต่างศึกต่างสายนะครับก็ทางด้านของทีมงานเพชรยินดีก็พร้อมนะครับ ที่ว่าจะเจอกับมวยต่างศึกต่างสายเหมือนกัน
แล้วก็ยังไม่ละความพยายามครับแม้ว่าจะดูผ่อนเกมลงไปครับทางด้านของยอดพจน์ครับ ก็ยังหาจังหวะอยู่ครับเผื่อจะมีโอกาสครับ หมดยกสุดท้ายครับ